总想搬家的小兔子 กระต่ายน้อยผู้ชอบย้ายบ้าน 小兔子都搬了两回家了。这次他想一定要给自己挑一个好地方。他一连选了好几个地方，可是他都不满意。กระต่ายน้อยได้ย้ายบ้านมาสองครั้งแล้ว และครั้งนี้เขาต้องเลือกสถานที่ที่ดีสำหรับตัวเอง เขาเลือกหลายที่ติดต่อกัน แต่เขาก็ไม่พอใจ 面对送上门的猎物，狐狸心里乐开了花。他满脸堆笑地说：“我保证会成为你最好最好的邻居。”เมื่อเผชิญหน้ากับกระต่ายที่ประตูบ้าน สุนัขจิ้งจอกก็มีความสุข เขายิ้มและพูดว่า ฉันสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดของคุณ 不料当天晚上，小兔子正在新家里呼呼大睡，忽然被一声轻微的响动惊醒了。กระต่ายตัวน้อยกำลังหลับอยู่ในบ้านใหม่ของเขาในคืนนั้น จู่ๆก็ถูกปลุกด้วยเสียงกุกกักเล็กน้อย 小兔子睁开眼一看，只见狐狸正吃着牙，张着大嘴要吃自己。敏捷的小白兔一骨碌爬起来，逃了出去。กระต่ายน้อยลืมตาขึ้นและเห็นว่าจิ้งจอกกำลังกัดฟันและอยากกินตัวเอง โดยอ้าปากกว้าง กระต่ายน้อยสีขาววิ่งหนีอย่างว่องไว小兔子一口气跑到一处山坡上。原来牛伯伯暗地里保护小兔子。กระต่ายน้อยวิ่งไปที่เนินเขาในคราวเดียว ปรากฏว่าลุงวัวแอบปกป้องช่วยกระต่ายน้อย牛伯伯说：“孩子呀，不要过分挑剔和苛求他人，这样你才能交上更多的朋友，生活也才更开心。”ลุงวัวสอนว่า ลูกเอ๋ยอย่าวิพากษ์วิจารณ์และเรียกร้องผู้อื่นมากเกินไป เพื่อจะได้มีเพื่อนมากขึ้น และมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น从此，小兔子在这里过起了安安稳稳、快快乐乐的生活，再也没有离开过。ตั้งแต่นั้นมา กระต่ายน้อยก็ใช้ชีวิตอย่างมั่นคง และมีความสุขอยู่ที่นี่ ไม่ย้ายบ้านอีกเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ